สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมตลาดนัดไทยลาว ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะครับ ตลาดนี้จะมีเฉพาะวัน จันทร์และก็วันพฤหัสนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้า จนถึงเที่ยงนะครับ
มาอย่างใหญ่
ลูกไหนจ้า
ลูกไหนลูกไหน
สินค้าที่พี่น้องทางฝั่งสปปลาวและพี่น้องทางฝั่งไทยที่นำมาขาย ก็จะเป็นพวกเห็ด เป็ดไก่นะครับ หรือ อาหารตามฤดูกาลนั่นเองนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็น แม่ค้าทางฝั่งสปปลาวนำเห็ดมาขายนะครับ
อันนี้เห็ดปวกเด้อ ร้อย
อันนี้เท่าไหร่ก็นี่
สิบบาทเออ
ได้ร้อยสามสิบ
ต้มซะก่อน
เออต้ม
ไป
มามาเอาเปียกนะ
<laughs> จนจนสิบ่มีมือถือแล้วพุ่น
มื้อนี้อยากกินแกงใส่ผักกะแยงตีนมื้ออื่นอยากกินแกงใส่ผักนางตูเป็น
บ้านเห็ดปวกนี่ยาย
เอาเงินเหรียญ
ฮะ
สายของป่าหรือว่าอาหารอีสานไม่ควรพลาดนะครับ ตลาดนี้ ถ้าได้ผ่านมาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวและก็แวะซื้อของช่วยสนับสนุน พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวด้วยนะครับ
มีฮอดแมงเมาแมงเมาหรือแมงหยังอันนี้
แมงแคงงามๆมาใหม่ๆเลยได้นี่เอามาคืนนี้ได้นี่หอมหอม
บ่ครับ บ่เอาดอกถือนี่พ่อแม่บ่มีหม่องกันถือแล้วนี่มือน่ะ
แม่ค้าทางฝั่งลาวก็อัธยาศัยดีและก็น่ารักนะครับ
ไม่อย่างยายแล้วจะเอาหยังไปปลูก โอ้ย
กินทำนี้นะห้าบาทเลยได้แล้วจ้ะ
นี่เขาขายยังไง
โลละหกสิบ
โลละหกสิบ
เออขายหกห้าแล้วขายหกสิบแล้ววันนี้มื้อนี้ มันไม่ได้ขายมันให้หลาย
ขอเน้นย้ำเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจะมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อของนะครับ ว่าสินค้าทางการเกษตรและก็ ของป่าจะมีราคาถูกมากเลยนะครับ
อันนี้ทาดานนะครับ ทาดานนั้น อำเภอท่าอุเทนกับเมืองหินบูรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นตลาดนัดไทยลาวนะครับ ตลาดนัดไทยลาวจะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับนะ ถ้าพี่น้อง เงินไผ่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็เชิญมาได้นะครับนะของกำลังถือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเพาะกำลังระบาดตอนนี้เห็ดเพาะโลละร้อยยี่สิบ ออกใหม่ๆโลละห้าร้อย โอ้สร้างมีลูกวันนี้เนาะพระเจ้าเนาะ
นี่นะอันนี้คืออ่อนค่ะ
ร้อยสี่สิบหนึ่งนะ
โอ้ยซื้อมาแล้วครับมันหลายโพดแล้ว
หลายคนแล้ว
เฮ็ดปวกอะไรเจ้าบ่ถามพระเจ้ายายโอ้ประโจกได้นี่นะยาย ปะคก
เอาไว้ประคบ
ทั้งเฮ็ดทั้งอึ่งเลยยาย เดี๋ยวยายจุ่มๆจีมๆกันนะได้ไหม เฮ็ดปวก
ตัวน้อยก็ไข่ได้ยาย
<laughs> อึ่งน้ำหมาก
หลานเพื่อนหอยเลื่อย
บ่
อึ่งแดง
อึ่งแดง
ปลา
ฮะ <laughs> จนผมมีตู้เย็นใส่ปลา
เมื่อวานนี่หนูได้กำไรแต่มื้อนี้หนูขายออก เฮ็ดหนังงามนี่แม่นี่เฮ็ดแห้งจังสิ
โลละร้อยยี่สิบเด้อครับเด้อ
ร้อยยี่สิบเลยจ้า
เห็ดเพาะกำลังระบาดหนักตอนนี้
มีแค่สองถุงแค่นั้นเหลือข้างหลัง
ปลาเออ
ปลาสามโลร้อยครับ
แต่เบิ่งดู สามโลร้อย
สามโล อยู่เพื่อนทางกะกินบ่หวาดบ่ไหว
ค่อยดีกว่าซื้อปลาทูนี่ ซื้อไปให้แมว
ว้าที่โตใส่ขี้ออกพร้อมสามโลร้อยพี่น้องเลย
โอเคจ้ะ
เออ มันอยู่บ้านกับบุอึดครับ
เฮ็ดงามๆเลยเด้
เอาแน่เนาะหำหลายชื่อหลายอย่างนะ
ฮะ เจ้าน้ำเจ้าแหละเอารถเลยละย้ายก็ซื้อก็ได้บ่ได้ว่า
ซื้อซอยหนูเนี่ยตั้งแต่มาหนูยังไม่ได้ขายเฮ็ดจะกุ้งนี่ ซื้อเฮ็ดมาตั้งโลตั้งสามร้อยไปตกน้ำอีกค่ะ
ขอส่งท้ายคลิปด้วยการกัดฟันซื้อ เห็ดปวกหรือเห็ดโคลน
โอ้มันตกน้ำเหรอ
ตกน้ำมาน้ำเรือเด้
ของ แม่แอดมินนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบบาท
ร้อยห้าสิบก็ขายเนี่ยมันงามเลย มันตกน้ำจริงๆ